สวัสดีจ้าพี่น้อง อากาศเย็น ก็เข้าสวนมาเลาะสวนก่อนจะไปเฮ็ดแนวอื่นจ้ะพี่น้อง มาเลาะมึง แต่ว่ารดน้ำบ่บ่ได้รดดอกจ้ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะ มึงบะเขือเทศแม่ทิพย์ บะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ดกดกจ้ะ งามคัก งามงามจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ ที่พวงเขาโอ้ย สุดยอดมาก แม่ทิพย์ว่ามันสิบ่ได้กินเด้อจ้ะ ม้วนนี่ปลูกไหมจ้ะ บัดนี้ก็ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันก็สิ สุกหมดบ่ทันดอกจ้ะก็สิทยอยสุก แล้วก็ สิเหลือหน่วยเขียวๆอะไรจ้ะ นี่ม้วนนี่หน่วยใหญ่ เป็นหน่วยใหญ่ แต่ว่าหั้ง อยู่ฝั่งทางพู้นสุกแล้วจ้ะหน่วยใหญ่ แต่ว่าฝั่งทางนี้บ่ทันได้สุกจ้ะ ม้วนนี่เป็นบีฟสเต็กเด้อจ้ะนี่เป็นบีฟบีฟสเต็กแบบว่าสำหรับอ่า หน่วยใหญ่ๆสำหรับหั่นใส่สเต็กแหมจ้ะ ใส่แฮมเบอร์เกอร์บ่แม่นสเต็กใส่แฮมเบอร์เกอร์จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มึงเขากำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้องมึงนี่ มึงพวงเขาแหมจ้ะ พวงเดียวเด้อจ้ะนี่มึงนี่พู้นน่ะ พวงเดียวแหมจ้ะพี่น้องมึง นี่จังใหญ่จังงามแท้ พู้นน่ะ นี่อีกพวงหนึ่งจ้ะพี่น้องมึงนี่มึงเขาเป็นหน่วยน้อยแหมจ้ะพู้นน่ะ เขาเป็นหน่วยน้อยแหมจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยล่ะพู้นน่ะ มึงติล่ะคันคันคัน ถ้าเขาติดหมดนะมึงเนี่ยล่ะจ้ะพี่น้องพวงพวง อ่าเขือเทศจ้ะพู้นน่ะ มึงถ้าเขาติดหมดนะมันสิธรรมดาบ่จ้ะพวงเดียวจ้ะ พู้นน่ะ เขากำลังเป็นหน่วยน้อย ออกเนี่ย เอากิ่ง อันนี้เขาออกเนี่ยกิ่งเขาขึ้นใหม่เขาแตกขึ้นใหม่เอาออก ป๊าดพู้นน่ะกำลังเป็นหน่วยน้อยแม่จ้ะล่ะ บ่ทันแล้วจ้ะเพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันบ่ทันแล้วจังเสีย จังเสียเพิ่งเป็นหน่วยน้อยเต็มเลยจ้ะพี่น้องมึงนี่ มันสิไปทันได้จั่งใดจ้ะซั่วเขาจะใหญ่ซั่วเขาจะอันนี้ บัดนี้ถ้าหนาวมาช่วงนี้มันก็หนาวแล้วจ้ะ ถ้าอากาศลงถึงแบบว่าศูนย์องศาถึงแบบว่า อยู่นี่มันจะสามสิบห้าฟาเรนไฮต์บ่แม่น สามสิบสองฟาเรนไฮต์ มันก็เท่ากับอ่า ศูนย์องศาเซลเซียสจ้ะเนี่ย มึงเนี่ย กำลังเป็นหน่วยน้อยอยู่แต่เสียดายเนาะจ้ะเนาะ อากาศมันเริ่มเย็นแล้วจ้ะพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วจั่งซี้ แต่ว่าต้นน่ะต้นต้นนี้เขาเขาเขาทนหนาวอยู่จ้ะพี่น้องอ่าต้น กะหล่ำดาวเขามักความหนาวอยู่จ้ะเนี่ย กำลังเป็นขึ้น ตะปุตะปิขึ้นไหมจ้ะ ตกกะหล่ำดาวนี่จ้ะ มีอยู่ต้นเดียวดอกจ้ะแล้วก็บ่ได้ปลูกพร้อมปีนี้นะ มันเป็นแบบว่ามันรอดมาจากปีกาย ที่เขา เอ่อ ไอ้รากเขาบ่ตายแหมจ้ะรากเขาบ่ตายปีปีกายปลูกอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะรากเขาบ่ตายแล้วเขาขึ้นมาใหม่จั่งซี้แหมจ้ะ เนี่ย แต่ของปีกายจ้ะ จั่งซี้ มะเขือเทศ เสียดายอยู่จ้ะมื้อนี้ เนี่ย ม้วนนี่เป็นเห็ดสอดแหมจ้ะพี่น้องมึง เขากำลังหน่วยเขียวหน่วยอันนี้อยู่จ้ะ จั่งซี้ จั่งซี้ เพราะว่าอากาศมันเย็นมาเดี๋ยวก็เขาสุกบ่ทันดอกจ้ะเดี๋ยวก็ตาย เสียดาย เสียดายก็ได้แต่เสียดายจ้ะพี่น้อง ได้แต่เสียดายก็สิถอนออกกันจ้ะต้นนี้ ต้นสลัดจ้ะ ต้นสลัดเขาขึ้นเองมันหักถอนออกซะ เนี่ย แม่ทิพย์ก็พาเลาะสวนมึงบักเขือเทศ มึงเขาเหลือง มึงนี่จ้ะ แต่เสียดายม้วน เรื่องเหลืองสิก็เป็นเป็นพวงอยู่จ้ะมึงเนี่ย พุ่นน่ะเป็นพวงอยู่ม้วนนี่นี่ทันอยู่จ้ะ เริ่มสุกแล้วก็ทันอยู่แต่ว่าม้วนน้อยๆจั่งสิบ่ทันเลยจ้ะพี่น้องนี่ม้วนน้อยๆจั่งสิบ่ทันแล้ว เนี่ยม้วนน้อยๆจั่งซี้บ่ทันจ้ะ แต่ว่าม้วนแบบว่าจั่งซี้ นี่จ้ะพี่น้อง เขาเริ่มใหญ่เริ่มสุกแล้วนี่โอเคอยู่จ้ะทันอยู่ แต่ม้วนน้อยๆขึ้นใหม่ๆจั่งซี้กำลังเป็นดอกเป็นหยังนี่บ่ทันจ้ะบ่ทันตาย ไม่เหลือ ตายจะตาย เสียดายเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมึงเนี่ยละพุ่นนะเป็นพวงอยู่ พุ่นนะมึงเนี่ยกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้องพุ่นนะ กำลังเป็นดอกเต็มอยู่จ้ะ นี่เสีย บ่ทันเลยจ้ะพี่น้องแต่เสียดายเนาะมึงเนี่ยละพุ่นนะข้างบนก็คือกันเด้อจ้ะแม่นหมดเลยเด้อจ้ะนี่ แม่นหมดจ้ะ นี่ จังซี้
Huh?
Yes.
Hey, you have any idea where that rebarb twister is, the wire? Was by the shoes for the longest time.